สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคยนะครับผม เมื่อคลิปที่แล้วนะครับได้พาเพื่อนๆไปดูแล้วว่าวิธีการป้องกันนะฮะหนอนที่มักจะมาในฤดูฝนเนี่ย เราทำยังไงในชั้นบ่มนะครับคือเวลาบ่มก้อนเนี่ยมันก็จะต้องมีวิธีการป้องกัน แบบหนึ่งนะฮะส่วนเวลาเปิดดอกมันก็ต้องมีวิธีการป้องกันอีกแบบหนึ่งนะฮะจะเอา2อย่างไปผสมปนเปมั่วๆกันไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นคลิปนะฮะที่เราเข้ามาอยู่ในโรงเรือนเปิดดอกนะครับว่าวิธีป้องกันแมลงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนอน ด้วงนะครับพวกผีเสื้อแมงวันแมงหวี่ เขามีวิธีป้องกันและ จัดการมันยังไงนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าที่ผมสอนไปตอนที่คลิปที่แล้วเนี่ยสามารถเอามาใช้ในโรงเรือนเปิดดอกได้อันนั้นเป็นการใช้งานที่ผิดวัตถุประสงค์นะครับเวลาเรามาใช้ในโรงเรือนเปิดดอกเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ สารที่มีความปลอดภัยกับมนุษย์นะครับและไม่มีสารตกค้างนะฮะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับผมจึงมาแนะนำวิธีการป้องกันและ กำจัดพวกแมลงพวกนี้โดยวิธีการที่ปลอดภัยนะครับและไม่มีสารเคมีตกค้างนะฮะและไม่มีผลต่อดอกเห็ดนะครับดอกเห็ดที่ออกมา จะไม่ชะงักฝ่อหรือเหลืองหรือแห้งนะฮะเพราะว่าเราจะไม่ใช้สารเคมีในโรงเรือนเปิดดอกแบบ 100% นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับคลิปที่แล้วเรื่องการป้องกันแมลงที่โรงบ่มนะฮะว่าทำยังไงก็ลองกลับไปย้อนดูที่คลิปนี้นะครับ สำหรับโรงเรือนเปิดดอกนะครับเราจะใช้เจ้าแบคทีเรียที่ เอามากำจัดพวกแมลงเหล่านี้เราเรียกมันว่าบาซิลัสทูริงเยนซิสนะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูนะครับหน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาไอ้เจ้าแบคทีเรียตัวนี้มาผสมน้ำเพาะเชื้อนะครับมาฉีดนะครับ ทำให้ ไอ้พวกหนอนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนอนชนิดไหนด้วงชนิดไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่หรือผีเสื้อกลางคืนสามารถที่จะป้องกันการวางไข่และการระบาดภายในโรงเรือนได้หมดเลยนะครับวิธีการใช้งานนะครับก็คือฉีดพ่นให้ทั่วหน้าก้อนนะครับฉีดที่ดอกได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่สารเคมีนะครับไม่มีพิษและไม่มีสารตกค้างนะครับไอ้เจ้าตัวนี้มันจะทำให้เจ้าแมลงพวกแมลงที่เราฉีดพ่นโดนนะครับมันเจ็บป่วยแล้วก็ตายไปเองนะครับมันไม่มีผลต่อมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นมันถึงเป็นสิ่งที่สามารถใช้ในโรงเรือนเปิดดอกได้นั่นเองนะครับผม วิธีใช้นะครับก็ผสมกับน้ำตามอัตราส่วนข้างซองนะครับแล้วก็ฉีดพ่น 3-7 วันนะครับฉีดพ่น1ครั้งเพื่อเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้เกิดการระบาดของแมลงในโรงเรือนเพาะเห็ดนั่นเองนะครับไม่ว่าเจ้าแมลงชนิดไหนนะครับถ้าโดนในตัวนี้ไปนะครับมันก็จะเจ็บป่วยแล้วก็ตายนะฮะเพราะฉะนั้นเราควรจะฉีดนะครับฉีดไปที่สแลนนะครับหลังคานะครับให้ทั่วเลยที่พื้นแล้วก็ที่ชั้นนะฮะแล้วก็ที่ก้อนนะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันก็จะช่วยป้องกันเราจาก ก้อนที่เป็นหนอนนะฮะที่เราเจออยู่นั่นเองพวกหนอนพวกแมลงหวี่นี่นะครับมันก็จะแอบเนี่ยเรามาดูทางนี้ฝั่งนี้นะครับนี่มันจะมีแมลงหวี่เกาะอยู่นี่ครับ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่เห็นไหมครับดำๆเนี่ยก็คือแมลงหวี่นะครับ ถ้ามันโดนมันนะครับแล้วมันก็จะเกิดอาการเจ็บป่วยจากแบคทีเรียพวกนี้นะครับทำให้มันไม่ค่อยอยากจะเข้ามาในโรงเรือนเพาะเห็ดของเรานะครับนี่ก็เป็นวิธีการนะครับดูแล ดอกเห็ดก้อนเห็ดเพื่อให้ปราศจากโรคและแมลงนะครับในโรงเรือนเปิดดอกเพราะฉะนั้น อย่าใช้สับสนอย่าใช้ผิดวัตถุประสงค์นะครับ สารเคมีบอกแล้ว มันอันตรายก็จริงแต่เราไม่ได้นำมาใช้ในโรงเรือนเปิดดอกนะครับเราใช้ที่ชั้นบ่มก้อนนะฮะแต่พอเข้ามาเปิดดอกแล้วห้ามใช้สารเคมีนะครับเราจะใช้ตัวนี้แทน บาซิลัสทูริงเยนซิสนะครับเป็นแบคทีเรียนะฮะก็สามารถฉีดพ่นที่ดอกในโรงเรือนอะไรต่างๆได้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันและกำจัดแมลงนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่หวังว่าเพื่อนๆที่ทำเห็ดนะครับคงจะได้ประโยชน์นะครับแล้วไอ้ตัวนี้หาซื้อไม่ยากใน Shopee ใน Lazada มีขายครับซองหนึ่งมีตั้งแต่ราคา100กว่าบาทถึง200กว่าบาทใช้ได้หลายครั้งมากนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วนะครับก็ใช้งานให้ถูกวิธีให้ถูกประเภทด้วยนะครับเพื่อป้องกันพวกแมลงที่อยู่ในโรงเรือนมาทำลายดอกเห็ดและก้อนเห็ดของเรานะครับผมส่วนวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ รบกวนช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามทางด้านนี้มีปุ่มอยู่นะฮะกดติดตามส่วนใครที่อยากจะได้ก้อนนะครับเอาไปลองเพาะทดลองดูนะครับก็สามารถสั่งได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับในแอป Shopee Lazada มีให้บริการส่วนใครที่อยากจะได้อุปกรณ์เพาะเห็ดด้านท้ายคลิปนะครับก็มีเบอร์ LINE นะครับหรือโทรมานะครับโทรมาสั่งได้นะครับแล้วใครที่อยากจะปรึกษานะครับรบกวนขอเป็นเวลาหลัง6 โมงเย็นนะครับจะเป็นเวลาที่สะดวกนะครับถ้าโทรช่วงเช้านะครับถึงช่วงบ่าย 3เนี่ยจะทำงานนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีเวลารับโทรศัพท์หรือรับแล้วก็จะคุยไม่สะดวกเพราะฉะนั้นขอความกรุณาหลัง6 โมงเย็นเนี่ยสามารถคุยได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ